สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับผม วันนี้แอดก็จะมารีวิวรถไถคูโบต้าที่ใช้ในครัวเรือนนะครับผมเป็น รถไถคูโบต้ารุ่น B2140 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 59 นะครับผม เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ ก็มาพร้อมอุปกรณ์ เอา แอด ปรับราคาให้นะครับ ถ้าจะเอาผาน3นะครับผาน3ด้านหลังเป็นใบ18นิ้วแอดให้อยู่ 165,000นะครับ ใบมีดหน้าแล้วก็หาง3นะครับ ถ้าเป็นผานพวนก็ เพิ่มมานิดหน่อยครับ เป็น 169,000 บาทนะครับ ก็ ภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานภาคกลางตามเส้นทางส่งฟรีนะครับ นอกเส้นทางก็อาจจะมีค่าขนส่งประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ครับ แล้วแต่เส้นทางเนาะ เดี๋ยววันนี้พาเดินดูรอบๆนะครับ มาดูที่ล้อหน้าขวาให้อยู่ประมาณ 80-90% นะครับยางยังดีอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นยางคู่ตัวกับรถมานะครับ เป็นยาง 5-12 นะครับ อาจจะมีแตกลายงาบ้างครับ แต่ใช้ได้ดีอยู่ครับ น็อตสตัด ครับ แอดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมก็อาจจะเป็นเลื่อมๆเลย ก็วันนี้ มารีวิว B2140 ครับ เอาไปใช้ใน สวนกำลังดีครับ ไม่ว่าจะเป็นไถนาไถสวนหรือว่าตัดหญ้าในสวนครับ ล้อซ้ายก็อยู่ประมาณ 80-90% นะครับน็อตสตัดเปลี่ยนให้แล้วเนาะ ครับ ภายในนี่เดิมๆครับ เดิมทุกจุดนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับผม มาดูล้อหลังครับล้อหลังก็อยู่ประมาณ 70-80% เนาะเป็นยางคู่ตัวรถมาครับ อาจจะมีแตกลายงาบ้างครับ แต่ใช้ได้ดีแน่นอนครับผม รถใช้งานมา700กว่าชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงแท้นะครับ หลังก็จะแห้งๆนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ล้อหลังซ้ายครับซีลไม่รั่วเนาะ ล้อหลังขวาซีลไม่รั่วนะครับผมแผ่นเพจคูโบต้าอยู่ครบนะครับซีล PTO ไม่รั่วนะครับ PTO ก็ถือว่าใช้งานมาน้อยอยู่ครับผม ตอนนี้ติดผานพวนไม่ให้อยู่ แต่ถ้าจะเอาผาน3ราคาก็ลดลงได้อีกเยอะเลยครับ ใครที่ชอบรถเดิมๆนะครับ อยากจะได้รถเดิมๆนะครับ ไม่อยู่700ชั่วโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ตัวนี้มันมีสวิตช์ที่เกียร์นะครับ ต้องทำให้เกียร์ว่างก่อนนะครับ โอ้มีสวิตช์คลัตช์ด้วยลืม อ่ะมาดูเปิดดูภายในก่อนนะครับ เมื่อกี้เปิดฝากระโปรงไม่ได้นะครับต้องใช้สองมือนะครับ พอดีไม่มีผู้ช่วยตากล้อง รถก็จะได้แห้งๆเดิมๆนะครับ นี่เปิดให้ดู ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะครับผมใครที่หาไปใช้ในร่องอ้อยนี่เหมาะเลยครับ ว่าเขาติดอุปกรณ์ใบมีดหน้ามาครับแล้วก็ ติดหางหลังมาน้ำหนักมันจะพอดีเป๊ะเลยครับ ก็ดีกว่าไปซื้อรถใหม่ครับ เอาไปใช้ในครอบครัว เล็กๆไถนานะครับได้เลย ยินดีไปส่งไปสาธิตให้นะครับผม แห้งๆนะครับไม่เคยแกะนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้6 เดือนเนาะ เอาเหมือนรถใหม่เลย มาฟังเสียงกันครับ มันจะยากนิดนึงครับเพราะว่าไอตัว B21 มันเป็น เซ็นเซอร์ของเขามันเป็นเซ็นเซอร์ที่เกียร์นะครับ เราต้องทำให้ว่างจริงๆนะครับ นี่ต้องใช้มือเกี่ยว โอ้เปิดไม่ได้ รถมันไม่เคยเปิดนะครับ ก็รถใช้งานมา700 ชั่วโมงครับไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องเกียร์ครับ ไม่หอนแน่นอนครับ ไฟติดครบนะครับเล่มทะเบียน ชุดโอนพร้อมเลยครับ ก็เปิดราคาไว้ที่2ขยึกนะครับ 165,000 บาทนะให้หาง3นะครับถ้า 169,000 บาทให้หาง5นะครับ หรือ 169,000 บาทเป็นเครื่องตัดหญ้าใหม่ก็ได้ครับอันนี้มี3 option นะครับสำหรับ FC ที่อยากจะได้ไปใช้ในไร่ในสวนพ่อแม่พี่น้อง ที่ไม่ต้องการรถไถใหญ่นะครับ งานเล็กๆเด็กขับได้ผู้ใหญ่ขับดีนะครับผมประหยัดน้ำมันครับใช้งานทั้งวันก็หมดน้ำมันไม่เกิน300 บาทนะครับ แอดก็อยากจะนำเสนอ ถ้ามองหารถไถเล็กใช้ในไร่ในสวนอยู่ครับ ถ้ามองดูแล้วรถญี่ปุ่นราคาแพงครับ ก็มาดูรถ B2140 นะครับ สภาพสวยๆ ใช้งานมาน้อยครับ เอาไปใช้ในไร่ในสวนอะไรหาง่ายครับ เข้าทุกศูนย์คูโบต้าได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องหาอะไรปวดหัวครับ ถ้ามองหารถเก่าญี่ปุ่น แล้วราคามันสูสี แอดแนะนำว่าเป็น B21 ตัวนี้ดีกว่าครับ ความคุ้มค่าของเรามีมากกว่าครับ เราไม่ได้ใช้งานเยอะครับ แล้วก็อะไรแถวบ้านมีตลอดครับ มีทุกชิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าหรือว่าแอปแดงแอปส้มนะครับ แอปส้มแอปฟ้าครับมีหมดเลยครับ สั่งซื้อทางออนไลน์ได้ครับ โอเคครับผมก็สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านครับ ที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับร่ำรวยเงินทองครับ มามีตังมาซื้อรถแอดไปใช้งานนะครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ